วงการละครคึกคักเป็นอย่างมากแต่ละสถานีปล่อยหมัดเด็ดหวังน็อกคู่แข่งแบบรัวๆหลายเรื่องน่าสนตั้งแต่เปิดโผยิ่งคว้าพระนางเคมีใหม่บอกเลยว่าน่าดูมากล่าสุดเป็นคิวของช่องอมรินทร์ทีวีจัดหนักจัดเต็มเช่นกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสิร์ฟผลงานเรื่อง ไฟลวง และบิ๊กเซอร์ไพรส์คูณสองการพบกันของนางเอกเสียงใส บีน้ำทิพย์ประชันพระเอกเจ้าบทบาท แอนดริว เกร้กสันสำหรับไฟลวง บทประพันธ์โสภีพรรณรายออกอากาศมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นำแสดงโดย วิลลี่แมคอินทอช เต๋าสโรชา สำหรับเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสอง แซ่บไฟลุกขนาดไหนปังแน่นอนห้ามพลาด